มาเถิดมวลมหาประชาราษฎร์ มาประกาศเจตนาอันยิ่งใหญ่ ร่วมปกป้องรักษาประชาธิปไตย ให้คงไว้เพื่อลูกหลานไทยทุกคน ไอเทพเทือกและหมู่บ้านสันดานชั่ว มันทำตัวเป็นกบฏและช่อฉน อธิปไตยเป็นของประชาชน มันจะปล้นอำนาจรัฐให้พวกมัน มันบังอาจยึดสถานหน่วยงานรัฐ แถมยังตัดน้ำไฟให้ไหวหวั่น มันกล่าวหารัฐบาลสารพัน มีแต่มันและพวกคือคนดี เราคนจนเราไพร่เราลากหญ้า มันก็ด่าพวกเราเสียผลปี้ ว่าเราโง่เราเป็นควายพวกอัปรี มันย่ำยีว่าเราต่ำไร้ราคา แต่พวกมันทำอะไรก็ดีหมด แสนงามงดคนชั้นสูงผู้ทรงค่า ยึดประเทศเปลี่ยนปกครองตั้งสภา มันบอกว่านิติรัฐยุติธรรม ถุยไอเวรคิดได้ไงจันไรแท้ พวกมึงแถอ้างมั่วซั่วมันน่าขัน รู้บ้างไหม ไทยทั้งชาติเขาระกำ พวกมึงทำตำบอนประเทศไทย ไอเทพเอ๋ยมึงและพวกจงฟังนะ ไอเทพเอ๋ยมึงและพวกจงฟังนะ พวกกูจะไม่ยอมก้มหัวให้ เพราะพวกกูทุกคนคือคนไทย เพราะพวกกูทุกคนคือคนไทย ประชาธิปไตยกูจะรักษาด้วยชีวี ประชาธิปไตยกูจะรักษาด้วยชีวี ประชาธิปไตยกูจะรักษาด้วยชีวีโหให้บักเทพเทือกกับพวกขบวนของมันในพี่น้อง ยืนยันเจตนารมณ์ของพวกเฮา
ก็บอกว่าขณะนี้นายกยิ่งลักษณ์ พ่ายแพ้แล้วพวกเราจะรับชัยชนะเราจะฉลองดื่มไวน์ดื่มเหล้ากันคืนนี้วันนี้ นั่นมันเป็นภาษาลบกันครับทางนายกยิ่งลักษณ์ทางรัฐมนตรีต่างๆก็บอกว่าห่วย มึงสิยกจังไดมึงสิชนะจังไดมึงไปใส่บ่เล่าคือเหตุเกิดอยู่หนองคายนี่บ่เป็นเล่ายิ่งมาบ่สู บ่เป็นทางคุณยิ่งมาบ่สูเกิดอยู่กลางใจกรุงเทพ เดี๋ยวนี้ยังเป็นชายชุดดำเหมือนเดิม เป็นอย่างจังว่าตามไปเบิ่งแล้วว่ามันยิ่งมาแต่ใส่ชายชุดดำมันซื่อว่าจังได พี่น้องก็พยายามหาคือกันชายชุดดำ ถามผู้ได้เสื้อดำเสื้อแดงไปน้ำกันบ่เห็นชายชุดดำเห็นแต่ชายหน้าดำกับแขนขด
ทาอยู่อย่างเดียวพี่น้อง ทาอยู่อย่างเดียว ทาเบิ่งว่าผู้ที่ว่าจะผูกข้อจะผูกข้อตายบ่ <laughs> ครับพี่น้องครับมือนี้ก็เอานิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าเขาจะมีอีก ขั้นตอนอีก 2-3 ขั้นตอน ที่ว่าจะขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องว่า สิเฮ็ดได้รูปแบบใดนะครับแต่ว่ามือนี้ก็ยืนยันไปแล้วว่า 1สภาประชาชนบ่เอา 2ยึดสารกลางบ่เอา นะครับแล้วก็พี่น้องทุกๆท่านผมก็เชื่อว่าพี่น้องทุกๆท่านผู้ที่ว่ารักประชาธิปไตยต้องการให้ประเทศไทยต้องการให้นายกยิ่งลักษณ์มาจากระบอบประชาธิปไตยโดยตรง
ถ้ารัฐบาลเขาบ่ได้เป็นนะครับถ้ารัฐบาลเขาบ่ได้เป็น เงิน SFL ก็สิบ่มีกองทุนเงินล้านก็สิบ่มีนะครับเงินกองทุนบทบาทสตรีก็บ่มีนะครับ แล้วก็โครงการ30 บาทก็สิบ่มีนะครับแล้วพร้อมกับเงินผู้เฒ่าก็สิบ่มี สิยอมอยู่บ่เดียวนี่ บ่ยอมแน่นอนจังใดเก่านายกยิ่งลักษณ์เขาเป็นคือเก่าแม่นยกสภาก็เลือกเอาคือเก่าแม่นบ่พี่น้อง
ใช่ โย ใช่โย